เอา จับฉลากถ่ายทอดสดจับฉลากนี้ อ่าเขาไม่ได้จับแบบว่าจับเองเนาะเขาใช้โปรแกรมในการนั่งเลย ใช่ไม่ได้นี่เลยทุกอย่างเนี่ย
อาจับ จับวงกลมแล้วแก้ว
การให้จบแบบในวันเดียวเลยไง
มาครับมาชมคู่สุดท้ายในรอบแรกทั้งสองสนามครับในออนไลน์ตอนนี้นะฮะเป็นโรงเรียนบ้านรำนางแก้วครับในชุดสีเขียวครับพบกับสิงห์ประโดกครับนัดแรกของบ้านลำนางแก้วนี่แพ้มานะครับฉะนั้นนี่ สถานเดียวคือต้องชนะสิงห์ประโดกให้ได้ครับ เออต้องชนะให้ดีอย่างได้อย่างเดียวครับตอนนี้
เอาเอาวันละวัน
ครับตอนนี้นี่เป็นเอ้า เจ้าตัวเล็กลูกดีนะไม่จับอีกอะ เออศึกษากติกากันไปครับเจ้านี่ยังยังยังหัวเราะอยู่เลยลูก เฮ้ยตู้ปิดอะไรอ่ะตู้ปิดอะไรอ่ะ เอาละครับตอนนี้ครับลำนางแก้ว ลำนางแก้วทุ่มสิงห์ประโดกดักได้สิงห์ประโดก สิงห์ประโดกสิงห์ประโดกมาไหลมาหลอกโอ้โหลุมกันสี่คนเลยฮะ อัดไว้อืมยังไม่ออกลูกยังไม่ออกเล่นต่อไปยังไม่มีเสียงนกหวีดเอาแล้วแม่เป็นบอลของสิงห์ประโดกสิงห์ประโดก เฮ้ยนี่ไงบอกแล้วครับผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีครับใช้มือได้นิดหน่อยครับ <laughs> ผมอุตส่าห์บอกแกว่าประตูจับได้นะลูกใช้มือจับได้ <laughs> เออแกก็เตะทิ้งออกมาอย่างเดียวฮะ
มันไม่เคยมีตั้งแต่พี่
เออนี่ฮะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านแหละครับที่ร่วมสนับสนุนและจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเยาวชนครับแม่ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านแบบนี้นี่ไม่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับเยาวชนเด็กๆนครราชสีมาเราเล่นครับเรียบร้อยกลายเป็นสิงห์ประโดกครับยิงขึ้นนำโรงเรียน บ้านลำนางแก้วไปแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับ โอ้แบบนี้นี่มีโอกาสที่หนึ่งในสายสูงแล้วครับสำหรับสิงห์ประโดกครับ
ประกาศขยับรถให้หน่อยครับ
คันไหนครับผม
ยอผู้หญิงพอสำเภาสี่เก้าหกหก
ยอผู้หญิง สี่ เก้า หกหกใช่ไหมครับ
ยอพ่อหญิงเอ่อพอสำเภาด้วยครับ
พอลำพอด้วยเหรอครับ
ครับ
สี่เก้าหกหก
ครับ
นครราชสีมาครับเนาะ
กรุงเทพ
กรุงเทพเหรอครับ โอ้แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถยอผู้หญิงพอสำเภาสี่เก้าหกหกกรุงเทพมหานครนะครับช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับเนื่องจากว่ารถข้างในจะออกนะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถยอผู้หญิงพอสำเภาสี่เก้าหกหกกรุงเทพมหานครนะครับช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับ มาครับชมเกมกันต่อครับ อะไร มากันต่อครับตอนนี้ ยังได้อยู่ แล้ว ยังได้ ยังได้อยู่ไปต่อครับสิงห์ประโดก เอาโยนเลี่ยลอยสามประตูต่อศูนย์ครับแต่ไปกันใหญ่เลยครับตอนนี้ครับ ฮะ อะไรครับเดี๋ยวรอสักครู่ลูก
อาร์มรุ่นไหนนั่น
ในห้องน้ำตรงนั้นลูก มาแล้วเอ้ยแม่ แล้วรองเท้าล่ะ
รองเท้าหาย
เอาไปไหนลูก
โอ้ยข้างบนมีรองเท้า
ฟรีคิกของ ลำนางแก้วครับ ยกมา สิงห์ประโดก สิงห์ประโดก สิงห์ประโดกได้ สิงห์ประโดกโอ้โหหลอกสวยครับโอ้โหไปต่อครับลำนางแก้วต้องช่วยกันไล่ครับช่วยกันไล่ครับนี่ฮะโอ้ โอ้โหเตะมืดนะเอาแล้วสิงห์ประโดกสิงห์ประโดกโอ้โหนี่ฮะนี่ฮะโอ้ย แหมสิงห์ประโดกนี่ อะคาเดมี่ชื่อเสียง ระดับต้นๆของโคราชเราอยู่แล้วฮะ แหม ออกมาเยือนผู้มาไกลตอนนี้ฮะแต่เป็นผู้มาเยือนผู้มาไกลที่แข็งโป๊กเลยฮะ โอ้ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่สิงห์ประโดกนี่ เป็นที่หนึ่งในสาย บี นะฮะเป็นที่หนึ่งในสาย บี ไปรอพบที่สองของสาย A โอ้ไปที่สองของสาย B เจอเดวิดเลอบาส A แล้วครับแบบนี้ฮะถ้าไขว้สายครับ ไปเจอเดวิดเลอบาส A ครับในรอบแปดทีมครับถ้าสกอร์จบแบบนี้นะแต่คงจะไม่มีปัญหากับผลนะเพราะว่าสกอร์ไหลไปอีกแล้วครับตอนนี้ เออนี่ฮะเราให้เห็นกันเลยครับตอนนี้ หลังจากจบคู่นี้แล้วจะมีการประกบคู่ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะฮะจะให้นักกีฬาพักกันสักสิบนาทีนะฮะ สิบนาทีแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการแข่งขันในรอบแปดทีมสุดท้ายครับ ฉะนั้นมีเวลาแก้เกมกับทีมแล้วเราจะประกาศให้รู้ว่าใครเจอใครในรอบแปดทีมนะครับ โอ้ เพราะว่าในผลตอนนี้นี่หลายๆคู่นี่หลายๆสายนี่มีแล้วฮะ เดี๋ยวรอผลสนามสองสักครู่นี่เราจะเห็นกันหมดแล้วครับว่าใครเจอใครครับ บอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ ลำนางแก้ว <laughs> เจ้าตัวยิ้มเฮ้ยมึงเตะติดตูดตูทำไมวะ <laughs> แม่เพื่อนกำลังจะวิ่งไปทำทางนะไปเตะอัดตัวเอ้าเอ้าเอ้าจับไม่ได้ลูกโอ้ยเรียบร้อยสิครับแบบนี้ครับจุดโทษสองจังหวะ <laughs> ไปจับทำไมล่ะลูก เออ สองจังหวะเออเป็นสองจังหวะครับเพราะว่าเป็น เออส่งบอลคืนหลังให้ประตูสามประตูแล้วก็ไปจับ <laughs>
เอาตั้งกำแพง
เอาตั้งกำแพงได้นะลูกตั้งกำแพงลูกสองจังหวะลูกแม่ยังงงกันอยู่ครับสองจังหวะลูกสองจังหวะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมไปยืน แฮนด์บอล ผู้รักษาประตูทุกทีก็ไม่จับจังหวะนี้ทำไมถึงจับมาลูก ทุกทีก็เห็นเตะออกมาจังหวะนี้ทำไมเตะสองจังหวะนะครับนี่ครับ ลูกสูตรเฮ้ยเรียบร้อย แม่ ห้าประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหนี่ฮะสุดยอดครับสิงห์ประโดกครับ โอ้โหนี่เห็นมีแววกันทีม โอ้ อย่างนี้นี่ จวดจ้าดกันแล้วครับตอนนี้ โอ้ต้องชื่นชมนะถ้วยรางวัลของชาวเลศแอนหนองล้างช้างครับนี่ถ้วยรางวัลสวยมากเลยครับทั้งหนึ่งถึงสี่ฮะ บอลเดินสายประชาชนนี่บางรายการนี่ถ้วยไม่สวยแบบนี้นะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านแหละครับที่ก่อให้เกิดการแข่งขันในครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนางสาวสายชนปองกระโทกครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดครับนางสาวนพรัตน์เอียนผักแว่นครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดครับจ่าสิบเอกณรงค์รัตนกุลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคีครับคุณจุราพรทัพทิมธงชัยครับ นายมานพก้ากระโทกครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกใจ นายเดชดวงลึกอลัมผู้อำนวยการโรงเรียนโคกเกษมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกไทยนำโดยกำนันธนวัฒน์ ทันดอน บุญทานทองฟาร์มแอนบุญสิริฟาร์ม นายวีระสามสูงเนินและนางสาวศิริลักษณ์สามสูงเนินนายสมหมายจอกระโทกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด ชมรมหมู่บ้านหนองใหญ่ตำบลโคกไทย นายนิพนธ์ญาติดอนพลสบ้านหนองกระทุ่ม นายเมธีณพัฒเมธีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเมืองปักสามัคคีและผู้ใหญ่ใจดีใจร่ำใจใหญ่ครับบริษัทชาวเลศฟาร์มจำกัดครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านครับที่ก่อให้เกิดกับชาวเลศแอน ชาวเลศแอน หนองรานช้างครับครับผมโอ้ดูเด็กครับสักครู่ฮะดูเด็กก่อนครับดูเด็กก่อน ชมเด็กครับดูเด็กกันสักครู่ฮะอย่างเงี้ย หลังจากจบคู่นี้ทั้งสองสนามนะครับเราจะพักกันสักครู่นะฮะแล้วเราจะมาประกาศผลในรอบแปดทีมว่าใครเจอใครนะฮะมีเวลาพักสิบนาทีทั้งสองสนามนะเราจะมาเริ่มคิกออฟพร้อมๆกันทั้งสองสนามนะฮะเดี๋ยวเราจะประกบคู่ในรอบแปดให้ดูให้ฟังและรับชมไปพร้อมๆกันครับว่าใครเจอใครในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
อยากทำแล้ว ก็ต้องเอาออก ผมเอาออกใช่แต่ก่อนมันจะเป็น บ่อทราย ใช่ครับ แต่ผมเอาออก นายก นายกมาขอทำอะไรก็เลยแต่ก่อนมันว่าสนามเป็นสนามสี่ร้อยเนาะ
โอ้ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ เป็นสิงห์ประโดกครับออกนำ บ้านลำนางแก้วครับอยู่ห้าประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับมาตามต่อในครึ่งเวลาหลังครับ <laughs> บอลอัดหน้าเต็มๆเลยเมื่อกี้นะ
เกิดเนี่ย เอาน้ำก่อน ไม่ได้เหรอ หมดแรง ได้อยู่ไหม เออเล่นไม่ได้อยู่เล่นไม่
<laughs>
มันเสียเลย เร็ว เดี๋ยว นั่งก่อน ระดับข้าง
มาชม มาชมกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับสิงห์ประโดกกับโรงเรียนบ้านรำนางแก้วครับ คอมเมนต์ในออนไลน์นะครับเยาวชนปักนะฮะยังแข่งขันกันอยู่นะฮะ ใน เยาวนี้เป็นเยาวชนปักธงชัยศรีนรงค์นะฮะในนัดสุดท้ายแล้วครับ ต้องกราบขออภัยครับทางออนไลน์นี่เราไหลกันที่สนามหนึ่งเป็นหลักนะฮะ เดี๋ยวมีรายงานผลให้ทราบกันนะเรื่อยๆฮะ ยกมา เคาะมาครับสิงห์ประโดก
ทุ่มไปทุ่มขึ้นไป
เป็นบอลของ
ขึ้นไป
ลำนางแก้ว
ไปทุ่มไปหน้าน่ะ รับบอลเออไปตาม
ลำนางแก้ว ประโดกดักได้ สิงห์ประโดก
ไปเลี้ยงขึ้นไป
สิงห์เอาลำนางแก้วอย่ามายังไงเอาได้อุ้ย กรรมการให้เป็นบอลของลำนางแก้วครับ ทุ่ม ระวังครับระวัง เป็นบอลของลำนางแก้วครับ
ไปหน้าไปหน้าทุ่มให้ ทุ่มให้ฟาร์มทุ่มคนนั้นไปทุ่มไปหน้า
หลังจากจบ รอบสุดท้ายนะครับเราจะทำการพักกันสักสิบนาทีนะฮะ ดื่มน้ำหนึ่งท่ากินข้าวกินน้ำพักกันสิบนาทีแล้วเราก็จะมาคิกออฟกันต่อในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ในสนามที่หนึ่งนี่เราเราเห็นแล้วล่ะครับว่าใครเจอใครครับส่วนสนามที่สองนี่รอสักครู่ครับรอผลคู่สุดท้ายที่สนามสองก่อนครับ เดี๋ยวเราจะประกาศและประกบให้ดูครับว่าใครเจอใครครับ
อย่าล้ม เข้าใจไหมอย่าล้ม
นางแก้วเหรอครับแม่เพื่อนเล่นบอลแต่เราเล่นดินครับ <laughs> สนุกก็เล่นบอลก็การเขี่ยดินในสนามบอลนี่แหละครับ <laughs> เออโอ้นี่ฮะรอยยิ้มฮะมิตรภาพฟุตบอลครับ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีจัดกิจกรรมแบบนี้เด็กๆไม่ได้แสดงความสามารถนะฮะทีมดังๆทีมแกร่งๆจากตัวเมืองนครราชสีมานี่เข้าร่วมการแข่งขันถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆกับ academy ของบ้านๆของเราฮะ เข้าใจความรู้สึก academy แต่ละที่ครับว่าเป้าหมายแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ เป้าหมายแต่ละที่บางที่นี่ academy ขอให้มีพื้นที่ให้กับเด็กๆได้ออกกำลังกายได้แสดงความสามารถก็ถือว่าเป็นความสุขของผู้ใหญ่ใจดีฮะแต่บาง academy ที่ท่านมีทุนทรัพย์หรือกำลังทรัพย์ที่ดีกว่าก็เป้าหมายก็อาจจะใหญ่ขึ้นไปนั้นฮะฉะนั้นนี่ฮะเป็นจุดเริ่มต้นของเด็กๆเยาวชนนครราชสีมาเราครับทำให้เห็นนี่ระยะสองสามปีมานี้เยาวชนของนครราชสีมานี่โอ้โห ฝีเท้านี่จัดจ้านกันเหลือเกินครับก้าวไปติดทีมชาติฟุตบอลนักเรียนไทยหรือฟุตบอลเยาวชนนี่อย่างเยอะเลยครับหลายๆคนนะถ้าท่านที่ตามข่าวสารฟุตบอลเยาวชนอยู่จะเห็นเลยครับว่าแต่ละที่แต่ละคนนี่โอ้โหสุดยอดนะ นี่แหละจุดเริ่มต้นเล็กๆนี่แหละบางที อะคาเดมี่แบบบ้านๆนี่แหละฮะอาจจะปั้นช้างเผือก ลูกต่อไป สิงห์ประโดกลบยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง เคลียร์ ไม่เคลียร์ก็โดนไม่เคลียร์ก็จะโดนไม่เคลียร์ก็จะโดนโอ้โหเกือบ เออ
ทีมงานนี่ เคยไปอยู่ตะขบไหมเคยไปภาคตะขบไหม
ตะขบที่ไหนครับ
ครั้งที่แล้วใช้จุดนี้ไหม
อ๋อ ไม่ไม่ใช่ครับ
เห็น เห็นถ่ายอย่างเงี้ยเหมือนกันไง
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาสงสัยอันนั้นเยาวชนไอประชาชนทั่วไป
อืม ใช่ครับ
ที่ข้ามจังหวัดมาแข่งกัน
อ๋อ
นี่วันละเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
วันเท่าไหร่
ทั้งบรรยายด้วยครับวันนี้ถามนะฮะ มากันต่อครับตอนนี้ฮะ แหมสู้กันต่อสู้กันไปครับโอ้โห ตอนนี้นี่ความสนุกของเด็กๆแล้วแม่สกอร์ถ้าตอนนี้นี่ฮะ อ้าวสกอร์ทำไมหายลูก ออนไลน์ลูกออนไลน์สกอร์ สกอร์หายใส่สกอร์ด้วย ทำไมไม่ใส่สกอร์โอม ลืมเหรอ
เป็นเนี่ยมัน
ไม่รู้ครับใช่ ใช่ครับ ครับดูเด็กเก็บก่อนครับดูเด็กเก็บเลยครับดูเด็กเก็บก่อนครับ โรงเรียนบ้านลำนางแก้วครับดูเด็กกันครับไม่ไหวครับดูไป น้ำลูกน้ำวิ่งกันไปเลยลูก ดูดูดูผู้รักษาประตูของสิงห์ประโดก โอ้โหแกชิวเหลือเกินอ่ะ เอาเอาน้ำไปหล่อทรายไหมลูกเอาน้ำไปหล่อทรายแล้วก็ปั้นรูปเล่น
ไปไปด้วยเร็ว
พี่พี่ขออนุญาตครับ
ครับผม
ประกาศขึ้นหน่อย นี่ตปตักทอทหาร ห้าหกหนึ่งเจ็ดกทมครับ
อ่าท่านที่เป็นเจ้าของรถตอปตัก
ทอทหาร
ทอทหาร
ห้าหกหนึ่งเจ็ด
ห้าหกหนึ่งเจ็ด
กรุงเทพ
กรุงเทพนะครับช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถทอทหารตอปตัก
ตอปตักทอทหาร
ทอทหารทอทหารนะโทษทีพูดกลับได้แล้ว
ห้าหกหนึ่งเจ็ด
ห้าหกหนึ่งเจ็ดนะครับกรุงเทพนะครับช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมช่วยขยับรถของท่านด้วยนะครับมีรถข้างในจะออกครับผม อ้าวเกินครับ <laughs> ก็ไม่พอ เกินสีเขียวเกินเหลือสีเขียวเกินครับเอาออกมาคนหนึ่งลูก
ต่อตัวต่อตัวต่อตัว
<laughs> สีเขียวเกิน <laughs> สีเขียวเกินลูก อ่าให้เล่นครับโอเคครับไม่เป็นไรครับคู่แข่งให้เล่นเลยไม่เป็นไรครับโอเคคู่แข่งให้เล่นเลยไม่เป็นไรครับอ่าถ้าคู่แข่งยอมถือว่าจบครับ สิงห์ประโดกนี่เคยไปแข่งโนนสูงนี่เขาให้แข่งแปดคนแกลงเจ็ดคนมาแล้วนะครับ <laughs> ผมจำได้ครับ <laughs> ครับผมบอลแปดคนในสิงห์ประโดกส่งลงไปเจ็ดแล้วชนะเฉยฮะ เพิ่งมาถามฝ่ายจัดเอ้าบอลแปดคนเหรอ <laughs> โอ้โหถ้าไม่เก่งจริงไม่กล้าส่งเจ็ดคนนะฮะ เออสิงห์ประโดกนี่อะไรก็ทำได้คอนเทนต์บ่อยฮะ ผมจะชอบแซวเลยครับสาวสวยยูสิบสองของสิงห์ประโดกนี่โอ้โห หลอกผู้ชายหัวปักหัวปั๊มฮะในสนามนะ ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์นี้แปดสิบพรรษาได้เจอกันอีกไหมฮะน่าได้ไปแซวกันอีกแน่ฮะ นี่ฮะดูครับผู้เล่นของบ้านลำนางแก้วฮะยังคุยกันอยู่เฮ้ยตกเย็นเราจะไปไหนวะอาจารย์จะพาไปอะไรวะเตะบอลจบเว้ยเฮ้ยอาจารย์จะเลี้ยงหมูกระทะเราหรือเปล่าวะเราโชว์ฟอร์มดีขนาดนี้ <laughs> อายมีอายมีอายอีก <laughs> ไม่โดนไม่โดนบิดท้องก็ยู่แล้วลูก <laughs> เออ เนี่ยสิงห์ประโดกครับสิงห์ประโดกไปแล้วสิงห์ประโดกแล้วก็แล้วก็เฮ้ยไปต่อไปต่อแล้วยังไงสิงห์ประโดกไหลเข้าในแล้วก็แหม ยิงไหมยิง โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ นี่แหละครับเยาวชนฟุตบอลครับเป็นการให้เกียรติคู่แข่งครับยิงได้ต้องยิงฮะเล่นให้เต็มที่จนวินาทีของเสียงนกหวีดจะดังขึ้นครับ ยิงได้ยิงครับบอลไม่นิ่งลูกบอลไม่นิ่งจับบอลให้นิ่งลูก
ไม่ไหวเนี่ย ไม่ไหว ไหวไหม อ้าว
ดี
เรียกในกล้าเด้อ เรียกในกล้า
เอาแล้วครับลำนางแก้วจะมีสักหนึ่งลูกไหมไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงไปแล้วโอ้ยต่อต่อต่อ อืม ทันไหมไม่ทันแล้วครับ โอ้ ทุ่มผิดครับ
นั่นแหละ
ลำนางแก้วเอ้ามี มีให้เห็นครับตอนนี้เอ้า เอาแล้วลำนางแก้วจะมาสักหนึ่งลูกเรียกเสียงเชียร์ได้ไหมกระชากเข้าไปยิงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิง ยิงไม่ยิงโอ้โห ผู้รักษาประตูอ่านเกมดีครับเออเลยไม่ได้จบครับจังหวะนี้ฮะ มาใหม่ครับสิงห์ประโดกสิงห์ประโดกจะมีลูกที่หกหรือไม่ฮะจะมีอีกไหม ยังไงโอ้โหหลอกแหวกแทงโล่งโล่งเก้าเก้ายิงเอ้าเซฟโอ้โห แกยังงงตัวเองว่ากูเซฟได้ยังไงวะ <laughs> ยิงไม่เหลือครับลูกนี้โอ้โหเรียบร้อย แม่โดนจนได้ครับ ฮะ ทำไมลูก ชิวเกินกว่าประตูสิงห์ประโดกไม่มีแล้วครับ เฉียดินเฉียหญ้าเล่นบอลไม่ถึงสักที มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับหยุดที่ตรงไหนก็ได้ครับแต่อย่าหยุดที่เจ็ดศูนย์ครับ มันสะเทือนใจแอดครับ
ไปเลยส่งไป
หยุดตรงนี้ก็พอครับอย่าไปถึงเจ็ดศูนย์นะเออ มากันใหม่มากันใหม่แล้ว ยังได้อยู่สิงห์ประโดก ยิงเลือกเลือกเลือกร้อย เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับแม่
แต้ม
โอ้โหครับแม่ สนามสองจบไปแล้วครับแม่เดี๋ยวเราพักกันสักสิบนาทีครับเดี๋ยวเราจะประกบคู่ในรอบแปดเดี๋ยวเราจะประกาศให้ทราบรอสักครู่ฮะกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในสนามหนึ่งครับเป็นโรงเรียนบ้านลำนางแก้วครับแพ้ให้กับสิงห์ประโดกไปศูนย์ประตูต่อเจ็ดครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ ไอไอปิดเลยลูกปิดไลฟ์เลยเดี๋ยวทำกราฟิกใหม่ ยังไม่ได้ทำกราฟิกรอบแปดเลย